บางคนน่ะดูไม่เป็นทุเรียนแตกยอดมาอย่างนี้แล้วดีใจลืมทำอะไรเลย
นะลืม ลืมฉีดยาเลย
อ่าลืมฉีดยาเลยดีใจดีใจครับอ่ะอันนี้ผมให้ลุงลองแต่งดูเองอ่ะลุงแต่งแล้วกรรไกรผมสปริงหายนะลุงค่อยๆหนีบ
ดีใจมาก <laughs>
อ่าพื้นที่เป็นที่นาใช่ไหมลุงตรงเก่าเป็นที่นาดอนนะครับก็ใช้รถไถนะครับลากขึ้นแล้วก็รถแมคโครแต่งเล็กน้อยนะครับเนี่ยแล้วก็วางระบบน้ำให้ดีเริ่มจากการเตรียมแปลงที่ดีทุกอย่างก็จะง่ายนะครับคนดูแลมีแค่สองคนนี้นะครับผมสวัสดีครับผมณัฐพลสวนพลอยสุวรรณนะครับคลิปนี้ก็
ที่นาจ้ะ
อ่า ไม่มีพิธีรีตองอะไรมากนะครับก็จะคุยกับลุงผู้ดูแลสวนทุเรียนให้กับน้องบีมนะครับแบบง่ายๆเลยนะครับผมลุงครับสวัสดีครับ
ครับ
อ้าว ทุเรียนตรงนี้มันกี่ต้นนะลุงลืมแล้ว
สองร้อยหกสิบ
สองร้อยหกสิบ
แปดต้น
ลุงดูแลกี่คน
สองคนตอนเนี้ย
เดือนกว่าๆแล้วใช่ไหมเป็นไงบ้างทุเรียนลุง
จ้ะ ตอนนี้ก็ดูว่ามัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
จ้ะ
วันที่มาปลูกช่วงอาทิตย์แรกเป็นยังไง
ก็ ประมาณหกสิบ
หกสิบ
จ้ะ
อ่ะตอนนี้ดูดีขึ้นใช่ไหม
ค่ะ
ดูดีขึ้นลุงพอมีความเข้าใจ เรื่องน้ำเรื่องยาหรือยัง
พอเข้าใจมั่งครับ
เข้าใจแล้ว
จ้ะ
เอ่อ ตอนเนี้ยเวลาจะฉีดยาใครเป็นคนบอกลุงให้ฉีดยา
เจ้าของสวนครับ
จะ น้องใช่ไหม
จ้ะ
เอ่อยาใครจัดให้
เขาจัดให้แล้วแต่เราดูตีซีเอา
อ่ะโอเคครับน้องจะโทรไปถามผมผมก็จะบอกให้น้อง บอกให้ผู้ปฏิบัติธรรมอันนี้เขาถือว่าเขาปฏิบัติจริงครับเขารู้ว่าต้องทำอย่างไรนะครับ
จ้ะ
ลุงทำสองคนเหรอ
จ้ะ
กับใครอ่ะ
น้องสองชายครับ
อ๋อกับน้องชายครับผม ตอนเนี้ยเท่าที่ผมดูอ่ะทุเรียนมันรากเริ่มเดินแล้วมันแตกใบอ่อนมันติดแล้วแบบเนี้ยลุงไม่รดน้ำวันหนึ่งทุเรียนก็ไม่เหี่ยวแล้วอ่าแต่ตอนแรกๆถ้าลุงไม่รดมันเหี่ยวใช่ไหม
จ้ะ จ้ะ เที่ยวข้าว
เพราะตอนนั้นรากยังไม่เดิน
ยังไม่ได้ขึ้น
อ่า
อ่า
หัวสปริงเกอร์แบบนี้นะครับอันนี้ถามจากคนที่ปลูกจริงๆนะครับทุเรียนราคาต้นละ สามพัน กว่าบาทเนี่ย สามพัน นิดๆอันนี้มาที่ สามพัน นิดๆนะครับ
จ้ะ
ลุงเปิดน้ำครั้งหนึ่งเนี่ยที่ฝนไม่ตกเนี่ยสองหัวสปริงเกอร์งูเห่าแบบเนี้ย
ครับ
ลุงเปิดกี่นาที
ถ้าไอแถวไอทั้งทั้งที่ไอเวลาปกติใช่ไหมครับ
ใช่ปกติวันที่โอ้โหแดดร้อนอะไรเงี้ย
แดดร้อนแล้วครึ่งชั่วโมงกว่าๆสี่สิบนาที
นะ ครึ่งชั่วโมง ครับแต่ตอนแรกที่ลุงเป็นหัวหมุนหมุน
อ่า
ลุงเปิดเท่าไหร่
เป็นชั่วโมงครับ
หนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงเหี่ยวไหม
จ้ะ เหี่ยว
ยังเหี่ยว
จ้ะ
หัวนี้เปิดครึ่งชั่วโมงเหี่ยวไหม
ไม่เหี่ยว
ไม่เหี่ยว
ครับ
คือน้ำมันลงถูกเป้าหมายผิดกัน
ครับ
บางคนไม่เข้าใจคิดว่าเปิดครึ่งชั่วโมงเปิดหนึ่งชั่วโมงหัวแบบไหนก็ได้ไม่เหมือนกันนะครับประสิทธิภาพมันต่างกัน
ไม่เหมือน ครับ
ครับอ่ะลุงพาผมดูหน่อยล่าสุดลุงใส่ปุ๋ยเองหรือเปล่า
ใช่เองครับ
ลุงใส่ไปกี่วันละ
สามวันสี่วันแล้ว
สูตรอะไร
ที่ที่ที่ให้มา
หกสามสาม
จ้ะ
อะมิโนฮิวมิกได้ใส่ไหม
ใส่รวมกันไปเลย
ใส่กี่กรัมอะมิโน
อย่างละสองกรัม
อย่างละสองกรัม
ครับ
ลุงใส่แค่สองเหรอ
จ้ะ
ไม่ถึงสาม
ไอ้รวมละสี่ฮะ
ใช่ใช่แต่อย่างหนึ่งอะไม่ถึงสามเหรอ
ใช่
รอบหน้านะอันเนี้ยลุงอยากให้มันไปหกสามสามใส่สามกรัม
สามกรัม
สามกรัมเนี่ยให้ใส่ตรงนี้นะ
จ้ะ
หวานออกมาอย่างนี้อย่างนี้รอบๆอ่าแต่ไม่ต้องใส่ตรงนี้นะเอาแค่นี้
อย่าง รอบๆนะ ตอนล่างมันออกแล้วใช่ไหมครับ
ออกแล้วให้ลุงใส่แค่นี้ต้องเว้นไว้คืบหนึ่ง
จ้ะ
อะมิโนก็เหมือนกันใส่ตรงนี้ออกมาถึงนี่
ครับครับ
หวานไปเลย
ครับ
จริงๆอะมิโนห้ากรัมน่ะน้อย
น้อย
ลุงใส่ไปเจ็ดกรัม
เจ็ดกรัมนะ
เดี๋ยวอันนี้ผมจะสอนลุงแต่งกิ่งนะแนะนำเผื่อน้องเขาอยากให้ลุงแต่ง
ครับ จ้ะ
กิ่งที่แต่งออกคือหนึ่งกิ่งอันนี้ต่ำไหม
ตามฮะ
ต่ำไม่สวยนะ
นั่น
อันนี้แก่ไหม
แก
อ่าแก่อันนี้อยู่ในนะอ่าออก
ครับ อ่ะ
อันนี้ซ้อนนะ
จะ
อ่า
ครับ
อืม
จ้ะ
เวลาลุงแต่งลุงไม่ต้องชิดมากใช่ไหมจะเหลือนิดนึงแต่ถ้าลุงแต่งเสร็จเมื่อไหร่ลุงจะต้องเอายาเชื้อรากับยาแมลง
จ้ะจ้ะ
มาฉีดให้โดนที่เรา
ที่ตรงนี้เลย
ใช่เพราะตอนนี้หน้าฝนเนาะ
ครับ
แล้วเราใส่ปุ๋ยเข้าไปเนาะ
ครับ
อ่าตัวเนี้ยมันจะทำให้โอกาสเกิดราได้
จ้ะ
อ่า
อ๋อมาฉีดฉีดแกงเสร็จแล้วก็ฉีดใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับ
อ่า
เดี๋ยวลุงดูก่อนแต่งกับหลังแต่ง
จ้ะ ครับ
ต่ำๆเนี่ยลุงไม่ต้องเอาไว้เลยอ่า
จ้ะ
อ่ะแต่งแค่นี้
ครับ
ถามว่าเยอะไหม
ยังไม่เยอะ
ถามว่าถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของต้นไหม
ยังครับ
ไม่ถึงนะเนี่ยลุงแต่งอยู่ประมาณนี้ลุงห้ามแต่งถึง
จ้ะ
สิบเปอร์เซ็นต์
จ้ะ
เพราะว่าเราปลูกใหม่
จ้ะ
แต่งเยอะมีโอกาสที่จะนิ่งนานแต่งแบบนี้มันจะไม่ค่อยนิ่ง
อ่า เอาให้ล่างโป่งไว้ก่อน
อ่ะให้ร่างโป่งให้ตัวใหญ่ๆเนี่ยมันอยู่
อวบไว้ก่อน
อ่ะแล้วก็ตัว
พวกนี้เลี้ย
แก่ๆข้างในออก
ครับ
เออโอเคแบบนี้
ครับ
ตอนเนี้ยกิ่งน้อยลุงแต่งแล้วลุงไม่ต้องเอาทิ้ง
เดี๋ยวไว้ในนี้เลย
ไว้อย่างนี้ปล่อยมันเลยไม่ได้มีปัญหาอะไร
ครับ
ยกเว้นวันหน้าแต่งมาแล้วโอ้โหปกโคนเต็มต้นเขี่ยออกสักนิดนึง
เคลียร์ออกหน่อย
ใช่ยอดเดินดีอันนี้กำลังสดอันนั้นอ่ะเขาเรียกว่า เกินระยะนี้ไปแล้วอันนี้เรียกว่า
นี่
หางปลาทู
หางวัตถุ
ฝักดาบ
ปากดาบ
อันนั้นเรียกใบเพ
เบเท
ลุงพารอดจากเพี้ยกระจักกระจันมาเพราะยาซองน้อยนะ
ใช่
โอเคตอนแรกเพี้ยจักจั่นลงเต็ม ครับ
ผมเน้นเน้นเพชรกระจันอย่างเดียวเลย
ใช่เพราะว่า
เพราะหนอนไม่ค่อยมีเท่าไหร่
ครับเพี้ยจักจั่นเพี้ยไฟ
ก็เชื้อราเชื้อราแล้ว
อ่า บางคนน่ะดูไม่เป็นทุเรียนแตกยอดมาอย่างนี้แล้วดีใจลืมทำอะไรเลย
นะลืม ลืมฉีดยาเลย
อ่าลืมฉีดยาเลยดีใจดีใจครับอ่ะอันนี้ผมให้ลุงลองแต่งดูเองอ่ะลุงแต่งแล้วกรรไกรผมสปริงหายนะลุงค่อยๆหนีบ
ดีใจมาก <laughs>
อ่า เดี๋ยวถ้าลุงใส่ปุ๋ยสักสองรอบนะผิดหูผิดตาเลย
ครับ
นี่กิ่งนี้แต่งออกครับลุงนี่ตัวนี้ตัวนี้ครับเนี่ยผมว่าตัวนี้ครับเนี่ย
นี่นะ
อ่า ตัวนี้ออก
โด่งนะ
ครับ อ่า ตัวนี้ออกครับ อุ้ย
โทษโทษ
อ่า ตัวนี้ออกสามตัว อ่า
นี่เนาะ
อันนั้นจริงๆอันนี้ต้องเอาไว้ตัดอันนี้ทิ้ง
อ๋อมันต่ำไปเนาะ
อ่า เอาตัวนี้เลี้ยงออกมาให้ใหญ่ให้ได้อ่าโอเค
ครับครับครับ
อ่า นั่นแหละสองตัวเลยลุงตัดให้ชิด อ่า เกือบชิดนั่นแหละ โอเค อ่ะ อันนี้สามอันครับลุงเนี่ยครับ อันนี้อันหนึ่งสองอัน
นะฮะ
อ่า นั่นแหละ แล้วก็เลี้ยงขึ้นมาอีกสองสามอันนี่ครับ เลาะมา แล้วเดี๋ยวลุงสังเกตดูนะว่าวันหน้าทุเรียนไอ้ต้นเนี้ยมันจะไปไวไหม
ครับ จ้ะ
อีกอีกสองกิ่งเล็กสองกิ่งเล็กนี่ อ่าฝนมาซะแล้วโดนแขนแล้ว
<laughs>
โอ้อันนี้เสียกิ่งหนึ่งอันนี้เดี๋ยวลุงต้องหาอะไรมาแต้มไว้นะเนี่ย
แต้มนะ
อ่าตัดตรงนี้ เดี๋ยวมันก็รัดรวมกันครับไม่เป็นไร
ใช่
ถ้าเกิดตรงนี้มันเสียนะวันหน้าลุงตัดแค่นี้นะอันนี้จะโตขึ้นมาแทนได้
ครับครับ
อ่า อ่ะโอเคเอาแค่นี้ก่อนครับลุง
จ้ะ
อันนี้รากเดินดีแล้วนะครับเนี่ยแต่ยอดติดแล้วอย่างเงี้ยไม่รดน้ำวันหนึ่งก็ไม่มีปัญหาแต่สามวันไม่ควรนะครับแบบนี้
ครับ ไม่ควร
อ่าครับ
ถ้าฝนตกก็ไม่ต้องรดเนาะ
ใช่ถ้าฝนตกเยอะไม่ต้องรด แล้วก็เว้นไปได้วันต่อไปอีกด้วยวันหนึ่ง
ครับ
อ่าเนี่ยอย่างเงี้ยกิ่งแบบเนี้ยครับ แต่งทิ้งเลยครับเนี่ยถ้าของใครมีติดต้นไปหลังปลูกแล้วนะเพราะเอาไว้เนี่ยมันก็ไม่เจริญเติบโตครับผม
เนี่ย ครับ
แล้วก็เป็นตัวถ่วงด้วยครับ
พรุ่งนี้เราออกไงข้างล่างเนี่ย
ข้างล่างยังครับแบบนั้นไม่ออกอันนั้นใหญ่เอาไว้ก่อนครับ
ใหญ่ไว้ก่อนเนาะให้มันสูงก่อนเนาะ
ครับผม ใช่ครับ
นี่ไหม
ยังครับเนี่ยเอาเล็กๆอ่ะเอาฝอยๆนี่ออกกัน อ่าครับนี่อันนี้อันตัวนี้ไม่ค่อยมีแต่งครับเดี๋ยวเลี้ยงไปก่อน
ครับ
อ่าอีกอันนึงอันนี้ อ่าอันนี้สองสามอันนี้ครับ อ่าตัวเล็ก แล้วก็ตัวเล็กนี่ครับสองสามอันนี่อันนี้อันนึง
จ้ะ
อ่าบางคนคิดว่าการตัดแต่งเพียงเล็กน้อยแค่นี้ไม่ได้ช่วยอะไรช่วยได้นะครับ
ช่วย
ครับ
ช่วยให้มัน
อันนี้ผมดูออกเลยเนี่ยลุงใส่ปุ๋ยตรงนี้นี่ดำเลยนี่
จ้ะ
อ่าปุ๋ยเม็ดเดี๋ยวรอบหน้าลุงอย่าใส่ตรงนี้นะเห็นไหมเนี่ยมันจะทำให้โคนเน่านะ
จ้ะ คนเน่าเนาะ
อ่าลุงใส่ตรงนี้
มันเค็มมากเนาะ
อ่าใช่ครับลุงใส่ออกมา
ให้กระจายกระจายออกมา
นี่ นี่อันนี้ใส่เข้าไปลึกนะ
จ้ะ
เนี่ยลุงใส่ออกมานี่ออกมานี่นะ
ครับจ้ะ
อ่าโอเค
รากมันเดินออกมาแล้วเนาะ
ใช่ข้างในนี้ห้ามใส่เลยระยะหนึ่งสามสิบเซน
จ้ะ
เท่ากับหกสิบเซนเนี่ยควรเว้นละ
จ้ะเพราะมันนั่นแหละ รากมันอยู่ข้างนอกแล้ว
ครับ โดยรวมก็แหมผมมองยืนดูตรงนี้ก็น่าจะดีเกือบหมดเลยนะลุงนะ
ครับ
อ่านั่นแหละเนี่ยลุงว่างๆแต่งได้เลยวันหน้า
ได้เลยเนาะ
ครับ อันนั้นตัดทิ้งทั้งกิ่งเลยลุง อ่าโอเค ขึ้นอีกสองกิ่งครับ
เนี่ยฮะ
อ่าใช่ครับมันอยู่ในเพราะมันมีตัวนี้หนีบแล้วเห็นไหม
จ้ะ
อ่ะอันนี้กิ่งหนึ่ง อ่ะอันนี้ด้วยนี่
แขนงนี้เอาออกให้หมด
อ่าเนี่ยออกประมาณเนี้ยเออประมาณเนี้ยลุงดูเนี่ยอ่าลุงเห็นแล้วไหม
ครับ ครับ
เราต้องการตัวให้ยาวนี่ตัวนี้เคกาอยู่เห็นไหม
ครับครับ
โอเคอ่ะประมาณนี้ก่อน
จ้ะ
ครับคร่าวๆอ่าลายแดงเคยฉีดหรือยัง
ลายแดง
ครับ
ลายแดง
ถ้าลุงไม่รู้ไม่เป็นไรวันหน้าให้ลุงดูอย่างนี้ ว่าใบเนี่ยลุงเอากระดาษขาวมาเคาะเคาะเคาะแล้วมองดูว่ามีตัวส้มๆไหม
อ๋อมองมีส้มๆไหม
อ่าถ้ามีตัวส้มๆเดินได้แสดงว่ามี
ได้ให้ไว้ไหม
น่าจะมีมาแต่มีมัน
เป็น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 
เป็นซองเล็กๆสีฟ้าๆมันจะเขียนว่าไพมันจะเขียนว่าไพลิดาเบน
ซองเล็กๆนะ นะฮะแต่นี่มันผูใหญ่ๆ ถ่ายได้มา
อ่าไพลิดาเบนแต่ถ้ามันไม่มีตัวหน้าฝนเนี่ยมันจะตัวน้อย
จ้ะ
เราไม่ต้องฉีดแต่เราก็คอยตรวจดูด้วยเพราะว่าถ้ามันมีมันกินแล้วมันจะทำให้ต้นทุเรียนชะงักการเจริญเติบโต
ลายแดงเนาะ
อ่าไรแดงครับ
ครับ
บางทีบางพื้นที่หน้าฝนก็มีบ้างอ่าต้นนั้นแต่งออกเลยติ่งกิ่งล่างตัดทิ้งเลยลุง
ครับ
อ่าแล้วก็ตัดขึ้นไปอีกกิ่งหนึ่งอ่าแล้วก็ตัวนี้ลุงเนี่ยตัวนี้ตัวทิ่มเนี่ยตัวนี้ ตัวนี้ตัดทิ้งทั้งกิ่งเลยครับ ตัดทิ้งทั้งกิ่งเลยนี่ทั้งกิ่ง อ่าครับผมนี่ แต่งออก อ่ะนี่สองกิ่ง ปุ๋ยทางใบลุงเคยฉีดไหม
ยังครับ
อ่าตัวนี้ออกอ่าที่ผมให้มาลุงไม่เคยฉีดเหรอมีไหม พวกสาหร่ายเขียวพวกยี่สิบเอ็ดเจ็ดเจ็ดเทนเนอร์พาสปอร์ตมีมาไหม
ไม่มีนะ
ไม่มีเหรอ
จ้ะ
อ่ะเดี๋ยวลองไปตรวจดู
ให้ไอ้ไอ้ไอ้นี่เฉยๆ
ครับ
ปรับสภาพดิน
อืมโอเค
ไอ้ไอ้ไอ้ฮอร์โมนยังไม่มี
แสดงว่าอันนี้ตั้งแต่ปลูกมาปุ๋ยทางใบยังไม่ได้พ่นนะครับ
ไม่มีไม่มี
ถ้าพ่นไปเดี๋ยวไวกว่านี้อีกครับเดี๋ยววันหน้าเอาให้ครับอ่ะนี่ลุงดูต้นนี้เป็นไงแตกดีนะ ลุงเคยทำสวนทุเรียนไหม อันนี้งานแรก
ครับ
ยากไหม
ไม่อยากครับ
ไม่ยากเนาะ อ่า หนึ่งวันลุงทำกี่ชั่วโมงอ่ะ
ฮะ
หนึ่งวันลุงทำกี่ชั่วโมงในเนี้ย
ในนี้นะถ้าเป็นตัดหญ้าก็ประมาณ เจ็ดหกเจ็ดชั่วโมง
หกเจ็ดชั่วโมง แล้ววันไหนที่ฉีดยาลดน้ำใช้เวลานานเท่าไหร่เนี่ยสองร้อยหกสิบต้น
สามสองสองชั่วโมงกว่าสามชั่วโมงอะ
สองชั่วโมงก็เสร็จแล้ว ครับเนี่ยท่านผู้ชมครับถ้าเราทำเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วเรารู้จักการจัดการที่ดี การทำงานที่นานที่สุดก็คือการตัดหญ้าทำโคน
ครับ
เร็วเรื่องรดน้ำเรื่องใส่ปุ๋ยเรื่องพ่นยาไม่นานนะครับวันหนึ่งสองสามชั่วโมงก็เสร็จแล้วแล้วไม่ได้ทำทุกวันนะครับถ้าทุเรียนติดแล้วนะครับผมหนึ่งคนหรือสองคนนะครับสามารถปลูกทุเรียนสิบไร่สบายๆเลยครับไม่ยากครับผม ใครที่คิดอยากจะทำสวนทุเรียนนะครับจริงๆไม่ใช่เรื่องยากถ้าจัดการทำอย่างถูกต้องนะครับ นี่ครับพื้นที่เป็นที่นาใช่ไหมลุงตรงเก่าเป็นที่นาดอนนะครับก็ใช้รถไถนะครับลากขึ้นแล้วก็รถแมคโครแต่งเล็กน้อยนะครับเนี่ยแล้วก็วางระบบน้ำให้ดี
ที่นาจ้ะ
ทุกอย่างถ้ามันทำแล้วมันง่ายนะครับหมายถึงว่าทำแล้วมันเข้าที่เข้าทางรูปทรงการจัดการการเดินการ เข้ามาจัดการในแปลงอ่ะมันง่ายแล้วก็ถูกต้องน้ำไม่ขังไม่เป็นแอ่งให้ปวดหัวนะครับเริ่มจากการเตรียมแปลงที่ดีทุกอย่างก็จะง่ายนะครับ ครับผมใครที่ทำไม่เป็นก็ ถ้าหากว่าที่เราทำเนี่ยมันพอสวยพอที่เป็นแนวทางให้ท่านได้นะครับก็โทรมาปรึกษาได้นะครับเบอร์ผมศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า สาม แปด ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์นะครับสวนพลอยสุวรรณพันไม้อยู่ตำบลโคกไม้ลายอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีครับ มีไลน์ครับเบอร์นี้ครับอันนี้คือน้องชายลุงเหรอ
ใช่ใช่
ที่ดูแล <laughs> สวัสดีครับผมอ่าครับเนี่ยคนดูแลมีแค่สองคนนี้นะครับผมครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับลุงครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีจ้า